It was at this moment that he knew. He fucked up.
何？
สวัสดีครับ ผม Kong Bunyawat นะครับ ในวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ เป็นวันเกิดของไอดอลสาววงวงหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดผมบอกชื่อไป ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ นั่นก็คือฟ่งนะครับ หรือฟ่ง VINI นั่นเองนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งที่ผมชอบเรียกนะครับ นั่นก็คือฟงฟ่งนั่นเองนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขนะครับ แล้วก็ขอให้วันเกิดปีนี้เป็นปีที่ดี มีความสุขร่าเริงแจ่มใส แล้วก็เป็นที่รักต่อทุกๆคนด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้ไปร่วมร้องเพลงกับวง VINI เนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับ หลังจากผมจบเป็นทหารก่อนนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ชวนผมไปได้เลยนะครับ คุณฟ่งครับ แล้วถ้าเกิดใครที่อยากจะไปฟังเพลงวง VINI เนี่ย ก็ไปฟังกันได้เลยนะครับ ทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วใครที่อยากจะมาอวยพรวันเกิดคุณฟ่งเนี่ย ก็มาอวยพรกันได้เลยนะครับก่อนจากกันไปครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดไปให้เขาฟังสักหน่อยก็แล้วกันนะครับฮัลโหลฮัลโหลคุณฟ่งครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะร้องเพลงอวยพรวันเกิดไปให้คุณฟังนะครับตั้งใจฟังดีๆนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to ฟงฟง Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณฟ่งครับ ถ้าเกิดผมได้มีโอกาสได้ไปร่วมงานกับวง VINI เนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเขาได้มาออกในช่อง YouTube ของผมด้วยเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ มันเป็นเรื่องที่น่าจะสุดยอดมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผมได้เจอสาวๆกับวง VINI ตัวจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็คงออกอาการแบบว่า
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ตื่นเต้นจนกรี๊ดแตกกรี๊ดแตก เลยครับที่จะเจอสาวๆกับวง VINI นะครับ ผมก็คงเก็บอาการไม่ค่อยอยู่นะครับ แบบพูดไม่ออกเลยนะครับผมว่าผมกับวง VINI เนี่ยคงจะได้มีโอกาสได้เจอหน้ากันจริงๆนะครับ หลังจากผมจบเป็นทหารก่อนนะครับสาวๆวง VINI ครับ
お前はもう死んでいる。何？
Wow.
ยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะครับคุณฟ่งครับ ขอให้มีความสุขในวันเกิดปีนี้นะครับ และใครที่อยากจะมาอวยพรวันเกิดคุณฟ่งเนี่ยก็มาอวยพรกันได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปฟังเพลงวง VINI กันด้วยนะครับ เดี๋ยวในเร็วๆนี้เขาน่าจะออกเพลงใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็อย่าลืมไปฟังเพลงเก่าๆของวง VINI ไปก่อนนะครับสุขสันต์วันเกิดนะครับคุณฟ่งครับ
Happy birthday to you. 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 Happy birthday to